ไปต่อกันที่ภารกิจอีกท่านหนึ่งนะครับของท่านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับได้มีการเปิดใช้ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สี่ด้านหลังวัดเกาะเสืออย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่ไม่ได้มีการใช้งานเพราะว่าถนนตรงนั้นนะครับพังและยุบตัวมากว่าสองร้อยนะครับสองร้อยเมตรแล้วก็ใช้ระยะเวลายืดเยื้อมายาวนานในการซ่อมแซมนะครับถึงสองปีเนื่องจากอยู่ในบันทึกข้อตกลงกับองค์การจัดการน้ำเสียอจนกระทั่งต้องยกเลิกและนำมาจัดการเองจนแล้วเสร็จไปติดตามครับ พลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับพร้อมด้วยเลขานุการเทศมนตรีของเลขานุการนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันดำเนินการเปิดพื้นที่ให้รถได้สัญจรบริเวณถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สี่ก็อยู่ด้านหลังวัดศรีสว่างวงศ์หรือว่า วัดเกาะเสือนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ถนนตรงนั้นนะครับพังเสียหายและบางจุดของถนนยุบตัวเป็นหลุมลึกระยะทางราวสองร้อยเมตรการสัญจรผ่านไปผ่านมาก็ เดินได้นะครับโดยเฉพาะการขับรถนะครับเดินทางตรงนั้นได้แค่ช่องทางเดียวเท่านั้น เนี่ยนะครับและยังกระทบกับท่อระบายน้ำและท่อบำบัดน้ำเสีย อีกทั้งการซ่อมบำรุงก็ยืดเยื้อกินเวลาไปมากกว่าสองปี สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนรวมทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางดังกล่าว พลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเปิดเผยว่า ถนนสายนี้พังเสียหายและเกิดการยุบตัวมานานกว่าสองปีแล้วนะครับซึ่งมาจากหลายปัจจัยทั้งสภาพพื้นดินด้านล่างและรถใหญ่ที่บรรทุกน้ำหนักเกิน ส่วนเหตุที่มีการซ่อมบำรุงก็จะมีความล่าช้านั้นนะครับก่อนหน้านี้เนื่องจากว่า ทางเทศบาลต้องปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงการบริหารการจัดการนะครับระบบบำบัดน้ำเสียกับองค์การจัดการน้ำเสีย และเมื่อเกิดความล่าช้าทางเทศบาลจึงได้ทำการยกเลิกบันทึกข้อตกลงฉบับดังกล่าวไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วก็นำกลับเข้าสู่กระบวนการนะครับในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างกับบริษัทผู้รับเหมา ก่อนดำเนินโครงการในชื่อโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบรวบรวมน้ำเสียถนนตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สี่ครับบริเวณวัดเกาะเสือนะครับโดยใช้งบประมาณกว่า ห้าจุดสอง ล้านบาทระยะเวลาโครงการ เก้าสิบ วันกระทั่งแล้วเสร็จนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพแล้วก็มีการตรวจสอบความเรียบร้อยเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วย นายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับกล่าวด้วยว่า ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันผลักดันจนโครงการแล้วเสร็จครับและทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการสัญจรผ่านไปผ่านมา และหลังจากนี้นะครับก็จะมีการพัฒนาในด้านอื่นๆต่อไปทั้งระบบไฟส่องนะครับ ที่เป็นส่องสว่างแบบข้างทางที่เราเห็นนะครับในปัจจุบันแถวบ้านผมก็เริ่มจะมีแล้วนะครับฝั่งเขตแปดฝั่งหลังอำเภอฝั่งหน้าอำเภอนะครับหาดใหญ่ในที่เป็นแบบ แอล อี ดี รวมทั้งการปรับปรุงตกแต่งริมทางครับมีตัดต้นไม้กิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนอีกทั้งขอความร่วมมือรถบรรทุกอย่าบรรทุกสิ่งของที่เป็นน้ำหนักเกินครับซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อถนนโดยตรงโดยเฉพาะถนนในเมืองนี่นะครับที่เขาทำเป็นเส้นทางเรียบนะครับเลนกว้างๆนะนอกจากถนนหนทางอะไรต่างๆนะครับก็นี่เป็นภาพที่ถ่ายด้วยโดรนนะครับของผู้สื่อข่าวก็ให้ดูนะครับว่าบรรยากาศของการซ่อมแซมซึ่งก่อนหน้านี้สองปีเต็มๆครับที่ไม่สามารถสัญจรผ่านไปผ่านมาเวลาที่มาจากถนนนวลแก้วนะครับก็จะเลี้ยวขวาผ่านออกไปนะครับแล้วก็ไปทางเลี่ยงเส้นอื่นๆระยะทางนะครับที่ถนนยุบไปนะครับก็กินระยะทางราวประมาณสองร้อยเมตรไปฟังเสียงท่านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่กันครับ
วันนี้เทศบาลนครหาดใหญ่โดยผู้บริหารและคณะสทนะครับและสำนักช่างนะครับมาร่วมกันทำพิธี เปิดถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สี่หลังวัดศรีสว่างวงศ์ซึ่งทรุดโทรมมานานนะครับ หลายสมัยละ เพราะฉะนั้น วันนี้ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ถนนสายนี้เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คณะกรรมการ รับจ้างในตรวจรับเรียบร้อยแล้วจึงมาร่วมกันเปิดถนนสายนี้ ซึ่งต้องขอบคุณสมาชิกสภาเทศบาลทุกคน ที่ร่วมกัน เป็นแรงใจนั่นก็คือ อนุมัติผ่านโครงการนี้ผ่านสภามา อนุมัติงบประมาณผ่านสภามาแล้วก็โดยเฉพาะสทเขตหนึ่งที่ได้ช่วยกันผลักดันโดยโดยเฉพาะได้คุยกับพี่น้องประชาชนและประธานชุมชนในพื้นที่ซึ่งชาวบ้านเดือดร้อนกันมานานรวมทั้งวัดด้วยนะครับเมื่อวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กราบ ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยที่เป็นกำลังใจให้คณะผู้บริหารทีมของผมและก็ขอฝากพี่น้องประชาชนด้วยด้วยว่าถนนสายนี้ นะครับเป็นถนนสายหลักอีกสายหนึ่งที่เราจะต้องปรับปรุงโดยเฉพาะเรื่องไฟ แอล อี ดี หลอดไฟ แอล อี ดี ทุกตรอกทุกซอกทุกซอยนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยดูแลในเรื่องของความสะอาดแล้วก็ในเรื่องของรถ บรรทุกน้ำหนักเกินที่จะมาใช้ ในถนนสายนี้ด้วยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยเพื่อให้ถนนสายนี้เป็นถนนที่ สะอาดปลอดภัยและเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนชุมชนต่อไปนะครับให้เป็นชุมชนถนนที่ยั่งยืนต่อไปนะครับคือในในแต่ก่อนเนี่ยเรื่องของอจนองค์การ จะ จัดการน้ำเสีย ของกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งเขาเป็นคนรับผิดชอบอยู่นานแต่ว่าไม่ได้ ดำเนินการแก้ไขเราก็เลย ยกเลิกสัญญากับอจน ถึงมาดำเนินการโดยเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยตัวเอง ถึงจะสำเร็จได้ก็ไม่ได้โทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะนะครับแต่ว่า สุดท้ายเราก็ต้อง เทศบาลนครหาดใหญ่ก็ต้องรับผิดชอบ ทุกทุกส่วนนะครับก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
หลังจากนะครับสองปีที่ผ่านมาใช้งบประมาณในการก่อสร้าง ห้าจุดสอง ล้านบาทนะครับซึ่งก็ทิ้งร้างไว้พอสมควรและหลังจากนั้นนะครับท่านสาครทองมุนีท่านก็ลงพื้นที่เข้าไปพูดคุยแล้วก็จัดการสมัยนะครับหรือตามขั้นตอนทางกฎหมายนะครับที่มีการผูกติดสัญญาไว้กับในกับผู้รับเหมาเดิมแล้วก็ใช้เวลาอีกเก้าสิบวันในการซ่อมแซมถนนเสร็จเรียบร้อยนะครับ